สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้ผมจะพามาดูต้นผักชีฝรั่งที่ผมปลูกลงในกระถางไปนะครับ อันนี้อยู่กับผมนะประมาณ ได้ประมาณ1ปีนะครับ ต้นก็จะยังสวยงามนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะ ทำยังไงนะครับ ให้มีผักชีฝรั่งนะที่เราปลูกลงในกระถางแบบนี้นะครับ อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับมีกินไปได้ตลอดเลยนะครับปลูกกระถางเดียวนะครับ ก็เพียงพอนะครับ ก็คือนะครับนี่ครับนี่ ถ้าสังเกตเห็นนะมีดอกขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆคุณผู้ชมนะก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้แล้วนะครับ ใบของเขาจะเล็กแล้วก็เขาจะไม่มีใบขึ้นมาอีกเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเห็นอันนี้ก็ ตัดทิ้งไปได้เรื่อยๆเลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยนะครับ ในกระถางนะครับ เราจะ มีปุ๋ยหมักมีอะไรบ้างนะเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนดินเลยนะครับ เราปลูกแบบนี้ครับดูแลง่ายนะ ถ้าเรามีพวกน้ำหมักต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวกปุ๋ยหมักนะเราก็ใส่ได้เลยนะ เป็นช่อเล็กๆแบบนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องเสียดายครับ นี่ฮะแบบนี้เลย ตัดทิ้งไปเลย นี่นะครับแบบนี้ นี่ ส่วนใบนะพวกที่เหลืองๆนะครับ แล้วก็ใบที่แก่อยู่ข้างล่างนะเราก็เอาทิ้งไปนะครับ นี่ครับที่อยู่ข้างล่างแบบนี้นะใบที่แก่ๆหน่อยนะครับ ถ้าเรากินไม่ทันนะครับ เราก็สามารถ เด็ดเอาไปทิ้งนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องบำรุงกันหน่อย นะครับ สิ่งที่ผมใช้นะครับนี่จะเป็นนะครับเหมือนเดิมครับ น้ำหมัก จากขี้วัวแห้งนะครับ ใช้ประจำเลยนะครับ ก็จะดีมาก ครับสำหรับพืชผักสวนครัวต่างๆครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีการรดน้ำ นี่ฮะ แค่นี้เองนะฮะเราก็ต้องมาคอยดูนะครับ เดินดูว่านะครับเขามี ช่อดอกประมาณนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีช่อดอกขึ้นมาเราก็ตัดทิ้งไป นี่ครับแค่นี้เอง นะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับในการดูแลผักชีฝรั่งในกระถางนะครับถ้ามีกระถางใหญ่กว่านี้ก็ สามารถปลูกได้นะเขาจะ แตกกอที่ ใหญ่มากนะครับเมื่อก่อนผมปลูกจะเป็นต้นเล็กๆนะ 2-3 ต้น นะครับตอนนี้เขาก็ นี่นะถ้าเปลี่ยนกระถางนะเขาก็จะแตกกอไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับโอเคครับอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับมือใหม่ที่กำลังปลูกอยู่นะครับต้องการอยากจะมีผักชีฝรั่งนะสวยๆนะครับไว้กินนะครับในครัวเรือนและวิธีดูแลก็ง่ายๆครับประมาณนี้ปลูกก็ง่ายนะครับโอเคครับลองเอาไปปรับใช้ดูครับ